กระบะน้องใหม่ในบ้านเราอึดถึกทนออปชั่นล้นๆพร้อมกับการรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดถึง 170,000 โล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะที่นี่ที่เดิมเลยค่ะกับเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะและแน่นอนนะวันนี้ค่ะโบมีรถกระบะนะคะน้องใหม่นะคะจากในบ้านเราที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่นะให้ในเรื่องของสมรรถนะที่ดีนะคะความอึดความถึกความทนและที่สำคัญที่โบว้าวมากๆเลยคือในเรื่องของออปชั่นนะคะที่เขาให้มากับตัวรถซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมากนะคะกับรถกระบะนะชั้นนำในบ้านเรานะคะที่มีออปชั่นให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ DVD ขนาดใหญ่ค่ะนะห้องผู้โดยสารที่กว้างขวางและที่สำคัญนะมี cruise control ค่ะในราคาป้ายแดงที่ต้องบอกว่าแตะ1ล้านบาทแต่วันนี้ค่ะราคามือสองเนี่ยเราจัดให้ค่ะในราคาไม่เกิน 600,000 บาทค่ะและด้านหลังโบนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ค่ะต้องบอกว่าที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะมัดรวมมาเลยค่ะถึง4คันค่ะและที่สำคัญนะทุกคันค่ะปีใหม่ไมล์น้อยเริ่มต้นที่ปี 2020 เท่านั้นค่ะและไมล์น้อยเนี่ยต้องบอกว่าน้อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะในไมล์แค่นะคะ 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้า MG EXTENDER นะคะของเราเนี่ยนะมันมีอะไรที่พิเศษและที่สำคัญนะทุกคันเนี่ยเรามีนะรีวิวเดี่ยวๆไว้อยู่แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากดูคันไหนจำทะเบียนไว้ให้ดีค่ะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราไม่มีการปิดแผ่นป้ายทะเบียนเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นค่ะคุณสามารถเจาะลึกในแต่ละคันได้เลยนะแต่วันนี้นะคะใครที่ติดตามโบไปถึงท้ายคลิปรับรองเลยค่ะว่าโปรโมชั่นที่คุณจะได้ไปค่ะพิเศษกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะมาดูกันเลยนะคะมากันที่คันแรกก่อนเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ต้องบอกว่ารูปลักษณ์นะคะแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยนะมาพร้อมกับแนวความใหญ่โตอลังการมโหฬารแบบนี้นะคะมากับรถกระบะ4ประตูค่ะและที่สำคัญนะคะบริเวณนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีในส่วนของกระจังหน้านะคะพร้อมกับโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยซึ่งต้องบอกว่านะคะมันให้ในเรื่องของความดุนะคะความดุดันของตัวรถได้อย่างดีมากๆและอีกหนึ่งความพิเศษเนี่ยก็คือในเรื่องของไฟหน้านะที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ LED เลยนะคะและที่สำคัญค่ะไฟ Daytime Running เนี่ยให้มาใหญ่มากเลยถือว่าครอบคลุมกันไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะขับขี่ตอนกลางวันเนี่ยก็ให้ในเรื่องของในความสวยงามที่ตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้หรือถ้าคุณจะขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าตัวไฟโปรเจคเตอร์ LED เลนแบบนี้นะคะก็จะเพิ่มนะคะทัศนวิสัยในการมองเห็นให้คุณนะคะได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นรถกระบะที่เป็นเกรดเดียวกันในบ้านเราส่วนใหญ่คุณจะเจอแต่ไฟที่เป็นแบบว่า multi-reflector นะเป็นหลอดนะคะฮาโลเจนปกติแต่อันนี้เขาให้เป็นโปรเจคเตอร์ LED เลยนะคะทุกคนค่ะพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เนี่ยที่ใหญ่แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะด้วยตัวรถกระบะเนี่ยนะที่มีความสูงอยู่แล้วเนี่ยโบต้องบอกว่านะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้งานนะในช่วงกลางคืนเนี่ยบางทีฝนตกหนักๆนะคะและกระบะสูงไฟมืดเนี่ยนะบางทีการมีไฟตัดหมอกเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยเพราะรถกระบะเนี่ยเป็นรถที่สูงนะบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นทัศนวิสัยนะบริเวณด้านหน้าที่ชิดกับกระจังหน้า ของตัวรถนะได้ดีนะ เพราะฉะนั้นการมีไฟโปรเจคเตอร์ LED เลยนะแล้วไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เนี่ยเพิ่มทัศนวิสัยให้แก่ผู้ขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลย และที่เต็นท์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยจัดมาทั้งหมด 4 ลำเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยมีทั้งหมดสีดำเนี่ยจะมีทั้งหมดนะ3คันนะคันนี้เนี่ยนะคะเป็นคันไมล์น้อยนะไมล์แค่ 9,000 เท่านั้นนะเรายังไม่เพิ่งจดทะเบียนด้วยนะคะ ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะสำหรับคันนี้อ่ะอันนี้เป็นทะเบียน 5161 นะคันนี้ก็มาในไมล์นะเลขไมล์เพียงแค่ 1,600 เท่านั้นนะทุกคันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเป็นตัว EXTENDER Grand X นะคะซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยเป็นตัวยกสูง 4 ประตูทุกลำเลย และคันนี้พิเศษนิดนึงค่ะทุกคนค่ะเพราะคันนี้เป็นสีขาวซึ่งบอกว่าหายากหายากมากๆเลยนะออปชันอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะนะคะเพียงแค่เป็นสีขาว เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถกระบะสีขาว หรือต้องบอกว่านะแม่ค้าออนไลน์นะคะแม่ค้าตลาดนัดนะคะหรือว่านะคะสาวๆคนไหนนะที่นะอยากเป็นสาวๆพันธุ์แกร่งนะอยากจะขับรถกระบะอยากจะมีรถกระบะคันแรกต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยปกติเนี่ยเวลาขับรถก็จะไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของออปชันนะคะหรืออะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแบบเราเนี่ยถ้าอยากได้รถกระบะสักหนึ่งคันเนี่ยโบแนะนำเลยเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านในกันดีกว่านะเดี๋ยวยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคันแล้วกันนะคะว่าด้านในเนี่ยนะคะที่บอกว่าคันนี้เนี่ยสาวๆก็ขับได้เนี่ยนะคะมันมีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาอยู่กับบริเวณห้องผู้โดยสารด้านในนะของเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมี 4 คัน แต่ทุกคันเนี่ยเป็นรุ่น EXTENDER Grand X นะคะปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2020เนี่ยขึ้นไปทุกคันเลย และที่สำคัญนะแต่ละคันเนี่ยเรามีรีวิวเดี่ยวๆไว้อยู่แล้วด้วยเนาะถ้าเกิดใครอยากดูคันไหนจำป้ายทะเบียนไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ สามารถไปดูเจาะลึกคันนั้นๆได้เลยนะคะเอาละค่ะเนี่ยเรามาดูตัวอย่างในเรื่องของออปชันกันดีกว่านะสำหรับคันนี้เลยนะมาในเลขไมล์เพียงแค่ 6,830 กิโลเมตรเท่านั้นจริงๆนะคะทุกคน อย่างที่โบบอกไปนะคะว่าโบแนะนำมากๆเลยสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่เป็นหญิงแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นหญิงเก่งนะคะค้าขายออนไลน์ขายของออนไลน์จำเป็นต้องมีรถกระบะนะคะในเรื่องของการขนของนะคะรถเก๋งเนี่ยมันไม่พอแล้วต้องเป็นรถกระบะ แต่อยากจะได้กระบะเกียร์ออโต้และที่สำคัญเนี่ยสาวๆแบบเราเนี่ยนะเน้นในเรื่องของออปชันมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายในการรับสายโทรศัพท์นะ บางคนเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องรับสายลูกค้าตลอดเวลานะคะจะมัวแต่ยกหูโทรศัพท์ก็ไม่ได้นะ อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าอันตรายเกินไป เพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์มากๆมันตอบโจทย์ยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยนะที่โบรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับผู้หญิงมากนะคะ หรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดขับ อันนี้ก็สามารถนะใช้งานได้อย่างดีเลย เพราะว่าคันนี้เขามีในส่วนของไฟหน้าที่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยผู้หญิงอย่างเราเนี่ยบางทีเวลาเราขับรถไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะนะคะมันจะต้องเปิดไฟตอนไหนอะไรตอนไหนหรือบางคนลืมอันนี้เจอบ่อยมาก แต่เจ้า EXTENDER คันนี้เนี่ยเขามีในส่วนของไฟหน้านะที่สามารถนะคะเปิดปิดอัตโนมัติได้เห็นไหมเมื่อกี้โบเปิดไปเห็นไหมคะแล้วพอโบปิดไฟปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่า Auto Light Off นะคะก็คือในเรื่องของโหมดที่ไฟหน้าออโต้เนี่ยได้ปิดลงนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งค่าปกติเลย เขาก็จะเปิดให้ทันทีนะเมื่อแสงบริเวณด้านหน้ารถเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญไฟหน้ายังสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยตัวเล็กอย่างโบตัวเล็กบางทีขับไปอย่างเงี้ยเราจะมองไม่เห็นในส่วนของ ไฟหน้าที่มันสาดไปด้านหน้า ถ้าเกิดสมมติเราสามารถปรับไฟหน้าให้มันสูงขึ้นได้ มันจะทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยได้อย่างดีมากๆ อันนี้สะดวกมากเหมาะกับผู้หญิงแบบเราๆนะคะสำหรับระบบล็อกเองมันก็ให้ ในเรื่องของความ safety สำหรับผู้หญิงอย่างเราเช่นเดียวกันนะคะ เรากดล็อกประตูบริเวณด้านข้างหนึ่งครั้งเนี่ยด้วยกุญแจที่เป็น smart keyless แล้วเนี่ยนะคะ มันจะปลดล็อกให้แค่บานเดียว แต่ถ้าเกิดคุณปลด2ครั้งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้ทั้ง 4 บาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะผู้หญิงอย่างเราบางทีไปห้างไปที่เปลี่ยวๆเนี่ยปลดล็อกแค่บานคนขับก็พอนะคะบานอื่นไม่ต้องปลดล็อกขึ้นมาบนรถปุ๊บแล้วก็กดล็อกประตูปั๊บอันนี้ก็ให้ในเรื่องของความปลอดภัยได้อย่างดีมากๆและอีกหนึ่ง option นะคะที่น่าสนใจสำหรับนะรถกระบะคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่านะคะมันมีในส่วนของระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ คือเราสามารถกำหนดในเรื่องของความเร็วนะคะในการขับรถไปต่างจังหวัดได้อย่างดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction เรียบร้อยนะคะ มีรับสายโทรศัพท์นะคะใครที่แบบว่าขับรถคนเดียวเดินทางไกลๆเนี่ยอันนี้แนะนำมากนะคะต่อบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์รับสายได้วางสายได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงตรงพวงมาลัยได้หมดเลยค่ะนะคะแล้วที่สำคัญความพิเศษของเจ้าคันนี้นะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ MG เลยก็ว่าได้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของระบบบริเวณหน้าปัดด้านหน้านะคะที่ให้ในเรื่องของสีนะคะมาอย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรใดๆเกี่ยวกับตัวรถไม่ว่าจะเป็นลมยางข้างไหนอ่อนมันจะเตือนบริเวณหน้าจออันนี้ได้เลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกไปอ่ะมันเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะที่บางทีอาจจะขาดในเรื่องของการดูแลที่ใกล้ชิดนะคะไม่เหมือนกับผู้ชายอ่ะถัดมาที่บริเวณโซนด้านกลางนี้ค่ะทุกคนนะคะเขาตกแต่งมากับหนังนะคะที่เดินด้ายสีแดงๆแบบนี้นะให้ความสปอร์ตแล้วก็ให้ความไม่ดูโบราณโบราณนะคะหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่มาก แล้วมันก็มีให้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะเมนูนี้เลือกได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay คุณก็ต่อได้สาวก Apple iPhone อันนี้ต่อได้เลยนะคะ หรือว่า Android คุณก็สามารถต่อได้รับโทรศัพท์นะทำทุกอย่างได้หมดเลยติดต่อบลูทูธนะเปิด navi นะคะ ทุกอย่างได้หมดเลยที่สำคัญมันเป็นภาษาไทยทุกคนแล้วมันก็ touch screen เนี่ยไวต่อระบบสัมผัสมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ถัดมาที่บริเวณตรงกลางค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็มีในส่วนของโหมด Eco ให้ด้วยขับแบบประหยัดพลังงานขับออกต่างจังหวัดนะใช้ความเร็วไม่เยอะนะคะ ถนนโล่งๆนะอยากจะไปแบบสบายๆนะคะ กด Eco เลยนะ มันจะเพิ่มในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ดีมากๆ หรือจะเป็น power ค่ะ ช่วยกำลังแรงส่งรถค่ะ ให้มีพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คันนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะคะเขาให้ 2,000 ซีซีเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะ ก็มีโหมดนะคะ power ให้ด้วยเนาะสำหรับตรงนี้ค่ะเป็นในเรื่องของแอร์คุณจะเลือกเป็นระบบออโต้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีให้หมดเลยนะคะแอร์นะระบบออโต้องศาเท่าไหร่เขาจะบอกทั้งหมดเลย มีระบบการเลื่อนไถลให้ มีระบบการลงทางลาดชันให้ จริงๆ คันนี้ไม่ใช่แต่ผู้ชายนะที่ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะ ผู้หญิงอย่างเราๆอันนี้มันช่วยได้เยอะเลยนะคะ และที่สำคัญอันนี้มีช่องเสียบ USB ทั้งหมด 2 ช่องบริเวณหน้านี้ด้วยนะคะที่เก็บของที่จุดบุหรี่ก็ถือว่าตกแต่งออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะพร้อมกับโหมด manual มาให้ค่ะนะก็ถือว่าขับสบายแล้วก็ขับสนุกด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ที่วางของหรือเบรกมือเนี่ยจะเป็นเบรกมือปกติอยู่นะคะสำหรับเรื่องของเบาะนะคะ ออกแบบมาได้ใหญ่และกว้างมากเลยนะคะตามสไตล์ตัวถังรถนะคะ ก็ออกแบบมาเป็นการเดินด้ายแบบเบาะสีดำนะคะ หนังสีแดงนั่นเองค่ะนะทุกอย่างก็ถือว่าลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาไปดูบริเวณด้านหลังกันดีกว่านะแบบคร่าวๆแล้วก็รวมไปถึงไปทำความรู้จักกับเครื่องยนต์นะคะของเจ้าตัวนี้กันว่ารูปร่างหน้าตาเปิดเผยเนี่ยเป็นยังไง พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษท้ายคลิปเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้บุ๊กก็พาทุกคนมาอยู่ที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วของเจ้า MG EXTENDER Grand X ปี 2020-21 เนี่ยที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมด 4 คันเลย ต้องบอกว่าด้านหลังทุกคนนะคะ มันกว้างมากจริงๆ มันกว้างแล้วมันนั่งสบายโบชอบในเรื่องของเบาะเพราะจริงๆอะโบจะบอกว่าเบาะรถกระบะทั่วไปในบ้านเราในแบรนด์อื่นๆนะโบจะเจอกับเบาะที่ส่วนมากจะตั้งหลังตรง แต่เจ้า EXTENDER คันนี้เขาจะออกแบบแบบเป็น curve อะทุกคนดูจากเบาะได้เลย แล้วมันจะทำให้ผู้ที่นั่งหลังมีความสะดวกสบายคุณสามารถพิงได้เหมือนเบาะปรับเอนได้เลย แล้วก็พื้นที่เบาะในเรื่องของนะที่รองรับในช่วงของขาอันนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้วก็ทำมาให้เยอะมากๆ และอีกหนึ่งอย่างที่ว้าวนะคะ ก็คือในเรื่องของช่องแอร์บริเวณด้านหลังที่มีให้คุณถึง 2 ช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นกระบะที่เป็น gen เดียวกันนะคะ ลักษณะรูปแบบเดียวกันนะคะ คุณจะไม่ค่อยได้หรอกนะช่องแอร์หลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยพบเลยส่วนมากจะไปพบกับตัวท็อปๆไปเลยนะคะ อันนี้นะคะมีให้แล้วนะถือว่าสะดวกสบายมากเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะไปดูที่บริเวณห้องเครื่องแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าตัวเครื่องยนต์นะคะ ของเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X คันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าจะอึดถึกทนไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีห้องเครื่องที่เป็นยังไงวางเบาะอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง option นะคะที่ต้องบอกเลยว่านะคะโบชื่นชอบมันมาก แล้วก็นะยิ่งเป็นตัวที่ยืนยันเลยค่ะ ว่ากระบะคันนี้เนี่ยเขาน่าใช้มากจริงๆ ก็คือในเรื่องของระบบฝากระโปรงหน้าที่เป็นแบบโช้คแบบนี้นะคะซึ่งเบาแรงผู้หญิงอย่างเราๆมากๆเลยนะอย่างที่บอกไปแหละว่า ตอนนี้ตอบโจทย์เลยนะสำหรับผู้หญิงคนไหนที่นะคะขายออนไลน์นะคะเราก็ต้องขนของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะได้รถกระบะไว้ใช้งานในครอบครัวที่แบบว่าคุณพ่อขับได้คุณแม่ก็ขับได้ค่ะ และคุณยายก็ขับได้อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าเขามีในส่วนของโช้คอัพนะคะให้แบบนี้ถือว่าสะดวกสบายมากเพราะโบเป็นคนหนึ่งที่ชอบขับรถกระบะนะแต่โบมักจะชอบมีปัญหาในเรื่องของการเปิดฝากระโปรงนี่แหละนะถ้าเป็นฝากระโปรงแบบเก่าเนี่ยก็จะดันขึ้นไปถึงนะก็จะหาอะไรเกี่ยวเนี่ยโอ้ยากลำบากมากเลยแต่ EXTENDER Grand X คันนี้เขามีโช้คให้แล้วอ่ะโอเคค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ TCDI ขนาด 2,000 ซีซีค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะในเรื่องของการขับขี่เนี่ยหายห่วงเลย เพราะว่าโบลองขับมาแล้วค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยว่านะคะมันให้ในเรื่องของสมรรถนะที่ดีมากๆ และที่สำคัญเนี่ยนะคะคันนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเขามีการรับประกันจากศูนย์ MG นะคะ warranty นานสูงสุดนะถึง 100,000นะคะ50,000 โลกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่านะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ warranty จากศูนย์นั้นได้เยอะมากๆเลยเอาละค่ะนะคะ วันนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับใครที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปวันนี้แล้วนะคะเจ้าตัว MG EXTENDER Grand X ค่ะ คุณจำทะเบียนไว้ได้เลยนะมาที่ราชพฤกษ์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมด 4 คันนะ คุณดูทะเบียนไหนมา คุณได้ทะเบียนนี้กลับไปอย่างแน่นอนที่เราไม่มีการปิดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์บริษัทใน YouTube นะคะ หรือว่าในเว็บไซต์อะไรต่างๆ ไม่มีการปิดแผ่นป้ายทะเบียนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณมาคันไหนคุณได้คันนั้นกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ต้องบอกว่าโบมีให้คุณแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่อยากเป็นเจ้าของนะรถกระบะ MG EXTENDER ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพพ่อค้าแม่ค้าค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าอาชีพอิสระรวมไปถึงพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือว่ากิจการประเภทใดก็ตามนะ วันนี้มาที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะเดี๋ยวโบมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ช่วยผ่อนสูงสุดนาน 12 เดือน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะนะใครที่บอกว่า อยากจะเก็บเงินก้อนเอาไว้ทำทุนนะไม่ต้องดาวน์เลยเพราะวันนี้คุณสามารถออกรถเริ่มต้นได้ที่0 บาทกันเลยทีเดียวค่ะนะคะและโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆ อีกมากมายยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะและใครเนี่ยที่กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้า Facebook ของคุณค่ะและให้เจ้าหน้าที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรากลับไปแชร์กลับมาได้เนี่ยนอกจาก MG EXTENDER เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ warranty เนี่ยจาก0ถึง 150,000 โลแล้วแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยจัดให้กับ warranty ต่อท้ายเนี่ยศูนย์ที่ศูนย์ MG เหมือนกันอีก 70,000 โลเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณรับรถคันนี้กลับบ้านไป คุณจะได้ warranty สูงสุดถึง 200,000 โลกันเลยทีเดียวค่ะนะอย่าพลาดนะคะ ไปไวอย่างแน่นอน เอาละค่ะถ้าวันนี้นะคะโบและเจ้า MG EXTENDER ทั้ง 4 คันต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ